สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เจอดีแน่ 5 ข้อห้าม เรื่องในบ้าน คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อโบราณที่ว่ากันว่าห้ามทำอย่างนี้ที่บ้านนะคะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะ หากท่านไหนไม่เห็นแสดงว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดด้านขวามือค่ะ ก็สามารถกดเข้าไปได้นะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับ 5 ข้อห้ามโบราณที่ว่าเอาไว้ว่าไม่ควรทำตอนอยู่ในบ้านนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นมาร่วมรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ห้ามเหยียบธรณีประตูค่ะ หลายคนคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่สั่งห้าม ไม่ให้เหยียบธรณีประตูเวลาเดินเข้าและออกนะคะ เพราะมีการบอกเล่า 90 กันมาว่า ที่ธรณีประตูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอยู่ หากจะเดินผ่านต้องก้าวข้ามให้พ้นทุกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งค่ะ เอาไว้ป้องกันอุบัติเหตุ เนื่องจากบ้านไทยสมัยโบราณอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง จึงต้องทำธรณีประตูสูงๆ เอาไว้ดักฝุ่นและน้ำไม่ให้พัดเข้ามาในบ้าน และป้องกันลูกเล็กเด็กแดงคลานเล่นจนตกลงไปในน้ำนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อห้ามที่2ก็คือ ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ความเชื่อโบราณที่เล่าต่อๆกันมาว่า การกวาดบ้านตอนกลางคืน จะเป็นการกวาดเงินกวาดทองออกไปจากบ้าน ซึ่งแท้จริงแล้วบ้านสมัยก่อนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้ อีกทั้งบ้านสมัยก่อนส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง และพื้นบ้านก็ปูด้วยไม้ ทำให้มีร่องเล็กๆระหว่างรอยต่อ หากกวาดบ้านตอนกลางคืน ก็อาจจะเผลอกวาดของชิ้นเล็กๆตกลงไปใต้ถุนบ้าน และหาไม่เจอ เพราะว่าของไปกองรวมกับขยะนั่นเองค่ะ มาถึงข้อห้ามที่3นะคะ ห้ามตากผ้าข้ามคืน ว่ากันว่าที่คนโบราณไม่ให้ตากผ้าข้ามคืน เพราะเชื่อว่ากระสือจะเอาไปเช็ดปาก โดยจริงๆแล้ว การห้ามตากผ้าข้ามคืนนั้น เป็นวิธีการถนอมเสื้อผ้า เนื่องจากหากตากผ้าตอนกลางคืน นอกจากจะเสี่ยงต่อการโดนขโมยแล้ว ก็อาจทำให้เสื้อผ้าที่เพิ่งซักเสร็จ เปียกฝนหรือว่าเปียกน้ำค้าง ที่สำคัญอาจจะมีสัตว์หรือว่าแมลงมีพิษมาเกาะตามเสื้อผ้า ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายเมื่อคนในบ้านนำเสื้อมาสวมใส่ด้วยนะคะ มาถึงข้อห้ามที่ 4 ค่ะ ห้ามลับมีดตอนกลางคืน ความเชื่อเกี่ยวกับการทำครัวซึ่งบอกเล่ากันว่าให้ของมีคมเกือบทุกอย่างมักจะมีวิญญาณสถิตอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ควรนำมีดออกมาเล่น เพราะว่าจะโดนผีผลัก ซึ่งจริงๆสาเหตุหลักของการห้ามลับมีดตอนกลางคืน เนื่องจากตอนกลางคืนมีแสงสว่างน้อย ทำให้มองเห็นไม่ชัด จนอาจเกิดมีดบาดได้ ส่วนตอนเล่นจะทำให้เราไม่ค่อยระวังตัว จนอาจทำให้หกล้ม และเผลอโดนมีดแทงนั่นเองค่ะ มาถึงข้อห้ามข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือข้อที่ 5 ค่ะ ห้ามทำให้ครัวสกปรก คนโบราณมีความเชื่อว่า ห้ามปล่อยให้ห้องครัวสกปรกโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้อับโชค ซึ่งความจริงแล้ว หากปล่อยปละละเลยทำให้ห้องครัวสกปรก ก็จะทำให้มีเชื้อโรคหลายชนิดสะสมปนไปกับอาหาร และทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ 5 ข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน เป็นความเชื่อโบราณที่เชื่อไว้ก็ดี อย่าลบหลู่ก็ดีนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ